นิยายเสียงเรื่อง รักแรกพบ บทประพันธ์ของเจ๊ปุ๊กคนสวย EP 2 ความเดิมตอนที่แล้ว คุณหญิงศรีบาน ได้ตามไปหาการดาถึงรีสอร์ทแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ต้องพบเจอกับการดาอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น แต่ไม่พบนายพรเพราะไหวตัวทัน ทำให้คุณหญิงรู้สึกโกรธมากที่ไม่สามารถจับนายพรได้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามรับชมครับ การดาจำเป็นต้องกลับบ้านพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยความขมขื่นน้ำตาไหลตลอดเวลา ยิ่งคิดถึงนายพรคนรักแทบขาดใจ เวลาที่นึกถึงคำหวานที่นายพรบอกว่าจะไม่มีวันทอดทิ้งกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราทั้งสองจะไม่มีวันทอดทิ้งกันอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ ไม่มีใครแล้ว คำพูดทั้งหมด ที่ได้ยิน ได้ฟัง ล้วนเป็นคำพูดที่โกหก หลอกลวง ทุกอย่างได้พังทลายลงหมดแล้ว การดาเหลือบมองโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาที่อยู่บนรถ ดูว่านายพรจะโทรมาหาหรือไม่ แต่ก็ไร้วี่แวว ที่นายพร จะติดต่อมาหาการดา ยิ่งทำให้การดา ทุรนทุรายร่ำไห้ จนในที่สุดการดาก็กดโทรศัพท์ไปหานายพร
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ไม่ว่าการดาจะโทรไปกี่สายต่อกี่สายก็ไม่สามารถติดต่อนายพรได้ ส่งข้อความไปนายพรก็ไม่อ่าน การดาสิ้นหวัง เมื่อกลับถึงบ้าน การดารีบวิ่งไปที่ห้องของตัวเอง แล้วทิ้งตัวลงบนที่นอน ร่ำไห้ ร้องไห้โฮออกมาเหมือนเด็ก ทำไมพี่พรทำแบบนี้กับการดา ไหนว่ารักการดา รักมากกว่าผู้หญิงคนไหนๆที่แท้ก็เป็นคำพูดหลอกลวง พี่พรคนใจร้าย นับแต่นี้ต่อไป การดา จะไม่ถือว่าเรารู้จักกันอีก การดาเอาแต่ร้องไห้ ข้าวปลาไม่ยอมทาน จนป้าเดือนเห็นแล้ว ก็รู้สึกสงสารการดาอย่างมาก แต่ป้าเดือน ก็ได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆแม้ป้าเดือน พยายามจะพูดปลอบโยนต่างๆนานาแต่ก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะการดาเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว ด้วยความเสียใจ ส่วนคุณหญิงศรีบาน ซึ่งเป็นแม่ของการดา ด้วยความที่คุณหญิง มีประสบการณ์ในเรื่องความรักมามาก ก็ไม่ได้ดุด่าซ้ำเติมการดาแต่อย่างใด คุณหญิง ปล่อยให้การดาอยู่กับป้าเดือนตามลำพัง เพราะคิดว่า สิ่งที่จะช่วยการดาได้ในขณะนี้ก็คือเวลาเท่านั้นที่จะช่วยรักษาแผลใจของการดา ให้หายจากความเสียใจ และอีกอย่างหนึ่ง ที่คุณหญิงคิดขึ้นได้ ก็คือต้องรีบหาคนรักใหม่ ให้กับการดาให้เร็วที่สุด เพื่อให้การดาได้ลืมในพร คนรักเก่าให้ได้ คุณหญิงศรีบานได้โทรหาคุณหญิงนพมาศ เพื่อนเก่าสมัยเรียนหนังสือด้วยกัน และได้ตำแหน่งคุณหญิงพร้อมๆกัน เป็นเพื่อนที่รักกันมาก นพมาศ ฉันมีเรื่องจะปรึกษาเธอ ตอนนี้ ลูกชายของเธอมีครอบครัวหรือยัง คุณหญิงนพมาศเลยตอบกลับไปว่า ลูกชายของฉัน ยังไม่ได้แต่งงานมีภรรยาเป็นตัวเป็นตน แต่ตอนนี้กำลังคบหากับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อ ป๊อปปี้ ลูกสาวของท่านทูตนั่นไงล่ะ แต่ว่า ฉันไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ เพราะดูนางจัดจ้าน เรามันก็คนหัวโบราณ ถ้าได้สะใภ้แบบนี้มา คงเป็นลมวันละหลายรอบแน่ๆเลย คุณหญิงศรีบานได้เล่าเรื่องราวของลูกสาวตัวเองให้กับคุณหญิงนพมาศซึ่งเป็นเพื่อนรักฟังทั้งหมด โดยไม่มีปิดบัง คุณหญิงทั้งสอง ต่างรัก และเข้าใจกัน พร้อมที่จะร่วมมือกันช่วยเหลือทั้งสอง ออกจากคนที่ลูกๆกำลังรักและคบหากันอยู่ คุณหญิงทั้งสอง จึงได้ร่วมมือกันวางแผนที่จะทำทุกอย่าง ให้ลูกทั้งสองได้แต่งงานกัน โดยมีการนัดหมายว่า อาทิตย์หน้า ให้มาเจอกันที่บ้านของคุณหญิงศรีบานในตอนบ่าย ตัดกลับมาที่สงครามกับป๊อปปี้ กำลังกอดจูบกัน ในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ที่มีเสียงเพลงคอเบาๆสงคราม นั่งดื่มเบียร์อย่างสุขใจ ส่วนป๊อปปี้สาวคนรัก กำลังจิบไวน์ นั่งเขาคอกันอย่างมีความสุข ทั้งสอง กอด จูบ ลูบ คำกันตลอดเวลา โดยที่ไม่สน และไม่แคร์สายตา คนอื่นๆที่กำลังมองเขาอยู่ ทำเหมือนกับว่าที่ตรงนี้ มีเขาเพียงสองคนเท่านั้น ส่วนโต๊ะข้างๆที่นั่งมองป๊อปปี้ด้วยสายตาแทะโลม เพราะการแต่งกายแต่งตัวของป๊อปปี้ ช่างเย้ายวน และก็เซ็กซี่ จนผู้ชายที่อยู่ในบริเวณนั้นแทบจะทนไม่ไหว ส่วนสงคราม ก็ช่างเป็นชายหนุ่มรูปงามเสียนี่กระไร เทียบเท่ากับดาราหนังได้เลย ทั้งคู่ ดำดื่มกับบรรยากาศ จนผับเลิก ป๊อปปี้จึงชวนสงครามให้ไปดื่มต่อ ที่ห้องของเธอ การชวนครั้งนี้ของเธอ มีหรือสงครามจะปฏิเสธ ในความเป็นจริง สงครามต้องการอยู่แล้ว ความรู้สึกของสงครามตอนนี้ มันมีแต่ความลุ่มหลง อยากจะอยู่กับป๊อปปี้นานๆอยากกอด อยากสัมผัสอยู่ตลอดเวลา เขาอยากจะดูดดื่มความหวานจากร่างกายของป๊อปปี้ทั้งวัน ทั้งคืน ไม่รู้สึกเบื่อ ส่วนป๊อปปี้ก็มีความรู้สึกความต้องการไม่ต่างจากสงครามเลย ฉะนั้น เมื่อถึงห้องพักของป๊อปปี้ ทั้งคู่ ก็กระโจนบทรักกันอย่างเมามัน ต่างคนต่างโหยหา ประหนึ่งว่าทั้งสองไม่เคยเจอกันมาก่อน ทั้งคู่ ต่างแสดงบทรัก ครั้งแล้ว ครั้งเล่า จนสำลักความสุข และเผลอหลับไปอย่างอ่อนล้า หลังจากแสดงบทรักจบลง สงครามตกใจตื่นขึ้นมาอีกทีเมื่อได้ยินเสียงโทรศัพท์ ปลายสายคือ คุณหญิงนพมาศ สวัสดีครับคุณแม่ สงคราม ตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหน วันอาทิตย์ลูกไปไหนหรือเปล่า สงครามตอบกลับคุณแม่ไปว่า ไม่ได้ไปไหนครับแม่ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ พอดีแม่จะชวนลูกไปเป็นเพื่อนแม่หน่อย แม่จะไปบ้านเพื่อน ได้ครับแม่ งั้นก็วันอาทิตย์เจอกันนะลูก มารับแม่นะ แล้วมารับแม่ให้ตรงเวลาด้วยล่ะ แม่นัดกับเพื่อนแม่ไว้ตอนบ่ายวันอาทิตย์ สงคราม ต่อให้เป็นเด็กที่เกเร แต่เขาก็มีข้อดีอยู่อย่าง คือเป็นคนที่รักแม่มาก และรักมากที่สุด เขาจะตามใจแม่เขาทุกอย่าง เวลาที่แม่เขาต้องการอะไร เขาจะหาให้แม่เขาทุกครั้ง ไม่เคยปฏิเสธแม่ แม้แต่ครั้งเดียว เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามนิยายเสียง เรื่องรักแรกพบ EP 3 เร็วๆนี้